คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งนะครับผมกับเกม Fishing God นะวันนี้เรามี point เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 1,000 point เนาะก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคขอปรับที่ 6 แล้วกันนะวันนี้เรามาแค่นี้นะครับผม แต่ขอแค่ขำๆพอครับในเมื่อฉลองสงกรานต์ทั้งทีหยุดทั้งทีก็ขอเล่น หน่อยละกัน โอเคก็เข้าสู่ห้องพิเศษนะครับผมก็เหมือนเดิมแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยวันนี้มาทำคอนเทนต์ยิงห้องพิเศษกันดีกว่าไหมทุกคนไหนๆก็บวกมา500แล้วอะ ขอหน่อยแล้วกันนะครับผมนานๆทีถือว่าวันนี้ผมมาทำคอนเทนต์ยิงห้องพิเศษในเนื่องฉลองสงกรานต์แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวห้องพิเศษห้องนี้จบก็ได้ให้ไหนแค่นั้นนะครับผมได้ก็ได้ครับผมไม่ได้ก็ช่างมันครับไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้มาฉลองสงกรานต์ให้ทุกคนได้ดูกันนะผมกับห้องพิเศษนะครับนานๆทีจะได้เห็นผมยิงอย่างนี้ทั้งเกมนะ ใครที่สนใจก็กดช่วยกดติดตามมาหน่อยนะครับผม มาเอ้าอย่าเพิ่งจบดิ โอ้กำลังยิงมันๆเลย อ้าวได้มา200เองว่ะทุกคนโอเค200ค่ากินหนมวันนี้ครับผมโอ้จบแล้วไม่ทันไรเลยเอ้าไอ้เหี้ยลดลงเรื่อยๆเลยโอเคนี่กลับมา300ได้ครับผมเอาไงดีอะ ยังไม่อยากจบคอนเทนต์ว่ะเล่นอีกหน่อยก็ได้มาจริงๆกะจะแค่จบห้องพิเศษนะเนี่ยไหนๆมันก็เข้าห้องพิเศษพอดีอะ โอเคไปต่ออีกหน่อยแล้วกันนะทุกคน ไม่เข้าว่ะ อุ้ยแปะเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ฉลองสงกรานต์เหรอ 8,888เฮ้ย แล้วกูยิงต่อกูต้องยิงต่ออีกไหมเนี่ย70เหลือ70เนี่ย เฮีย คิดดูทุกคนจากหลักจากพันเดียวขึ้นหนึ่งขึ้นเกือบหมื่นอ่ะ เฮ้ยผมว่าขึ้นหมื่นได้ว่ะถ้างั้นอ่ะเอาจริงๆอ่ะลองดูเผื่อขึ้นหมื่นได้นะทุกคนผมว่าถึง เฮ้ยยังไงก็ถึงว่าเอาจริงๆมาขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้าไม่จบไม่ไหวจะจบที่ 8,000 นะ มาไหม โอเค700ผมว่าได้จริงๆ มาโอเคแม่พุทธช่วยหน่อยเฮ้ยผมว่าถึงฉลองสงกรานต์ 10,000 ไปเลยครับ อีกนิดเดียวอีกแค่นิดเดียวทุกคน เราใกล้ถึงเป้าหมายแล้วอีกนิดเดียว ผมว่าถึงยังไงก็ถึงแน่นอน450ถึงไหม เรียบร้อย 10,000 point ครับผมจาก 1,000 point ที่เอาเข้ามากะมายิงห้องพิเศษเล่นๆแล้วเสือกไปติดมังกรจนตอนนี้อยู่ที่ 10,000 point เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งถือว่าโอเค <laughs> มันเกินคำว่าโอเคอะเอาจริงๆตอนนี้คือเวอร์มากเลยนะคนอยู่ๆมังกรทองก็แตกไม่ถึง 8,888 point 8,808 80 point ใช่ป่ะหรือ 8,888 วะผมจำไม่ได้อะแต่เมื่อกี้คือเลข8ล้วนมากเลยทุกคนถือว่าอะเป็นฉลองสงกรานต์ไปแล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมมีเงิน มี point 10,000อะในวันสงกรานต์แล้วครับผมทำให้สามารถไปเที่ยวเล่นได้แบบชิลๆแล้วนะใครที่อยากลองก็มาลองกันดูนะครับผมกับเกม Fishing God นะครับในวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เป็นเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับบาย